สวัสดีครับมาพบกับผมเงินครับที่ ME AND PARROTS วันนี้เราอยู่ที่แลบโรงพยาบาลพนาลัยเป็นแลบที่อลังการงานสร้างมากเครื่องมือแต่ละเครื่องเทคโนโลยีที่ทันสมัยของโรงพยาบาลเราจัดเต็มทุกเม็ดทุกดอกแต่วันนี้ผมจะพาไปทราบกันว่าเวลาตรวจโรคต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคขน PDD PDFB APV พวกโรคหลักๆเหล่านี้ที่เกิดจากไวรัสเนี่ยบางทีส่งมาที่พนาลัยผลเป็น positive แต่ไปตรวจที่อื่นผลเป็น negative เราจะเชื่อผลไหนดีแล้วจะทำยังไงผลนี้จะเชื่อได้มากน้อยแค่ไหนจะจัดการยังไงกับโรคพวกนี้เราไปฟังกันครับกับหมอโอม
ครับผมสวัสดีครับชื่อหมอโอมนะครับนายสัตวแพทย์ชยาธินกรนะครับทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลสัตว์พนาลัยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพาทุกคนไปไขข้อข้องใจเกี่ยวกับโรค PBFD กันนะครับ อ่าจริงๆแล้ว PBFD เป็นโรคชนิดหนึ่งนะครับซึ่งสาเหตุการเกิดเนี่ยก็เกิดจากเชื้อไวรัสชนิดหนึ่ง Psittacine Beak and Feather Disease นะครับเป็นโรคจะงอยปากขนในกลุ่มนกแก้วซึ่งก็เป็นไวรัสตัวหนึ่งในกลุ่มของเซอร์โคไวรัสครับการเกิดโรค PBFD ก็คือเกิดจากการติดเชื้อตัวนี้เข้าไปทำให้นกมีความผิดปกติเกิดขึ้นเราสามารถช่วยให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้อาการที่เป็นอยู่หายไปแล้วก็กลับไปใช้ชีวิตอยู่กับนกตัวอื่นๆได้ละกันครับถ้าพูดได้เห็นภาพคือเหมือนโรคเอดส์ในคนที่เราสามารถทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีในภาวะที่ไม่แพร่เชื้อและคือ U เท่ากับ U ที่เชื้อไม่สามารถแพร่ออกมาแต่ว่าในร่างกายเนี่ยยังมีเชื้อแฝงอยู่เรารู้เพียงแต่ว่าเราช่วยให้เขาดีขึ้นแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตอย่างนกปกติได้ครับ จริงๆอาการแสดงมีค่อนข้างหลากหลายครับเนื่องจากว่าพฤติกรรมของตัวโรคเองเนี่ยเขาชอบที่จะเข้าไปทำลายเซลล์ที่แบ่งตัวเก่งๆถ้าเป็น top form เลยที่เราเห็นกันบ่อยๆก็คือลักษณะของอาการที่เป็นกลุ่มของโรคขนแล้วก็จะงอยปากเนาะก็คือมีการขนร่วงขนผิดปกติมีการแทะขนผิดปกติไงครับจะงอยปากผิดรูปแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวไวรัสเองเนี่ยสามารถติดเซลล์กลุ่มอื่นได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของเซลล์ตับก็ทำให้เกิดลักษณะของตับอักเสบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันหรือว่าระบบเลือดที่แบ่งตัวเก่งเหมือนกันนกก็จะมีอาการคือภูมิคุ้มกันอ่อนแอคล้ายๆกับคนที่เป็นโรคเอดส์คือติดโรคง่ายติดโรคนู้นโรคนี้รักษาปุ๊บก็จะดูดีขึ้นอาการดีขึ้นพอหยุดการรักษาปุ๊บก็จะมีการติดเชื้อซ้ำเข้ามาใหม่หรือว่าบางตัวจะมาด้วยอาการภาวะโลหิตจางอย่างรุนแรงเลยอยู่ดีก็เลือดจางไม่จำเป็นว่าเป็นโรคขนเราจะต้องมีอาการทางขนหรือว่าอาการทางจะงอยปากเท่านั้นครับมีอาการอย่างอื่นได้ด้วยนกบางตัวอาจจะมาด้วยอาการที่ไม่จำเพาะเลยก็ได้เช่นแค่ซึมแค่นั้นเองเพียงแต่ว่าเมื่อเราตรวจลึกๆลงไปเนี่ยก็จะเจอสิ่งผิดปกติเช่นตับโตเลือดจางหรือว่าการติดเชื้อแทรกซ้อนครับ วิธีการที่เขาใช้หลักก็คือการตรวจด้วยเทคนิค พี ซี อาร์ นะครับ ชื่อเต็มมันคือ Polymerase Chain Reaction มันเป็นเทคนิคหนึ่งทางแลบที่ทำการเพิ่มจำนวนของสารพันธุกรรมของเชื้อเนี่ยให้เยอะขึ้น แล้วก็เอาไปตรวจดูว่ามีหรือเปล่า แต่ว่าในส่วนของทางแลบพนาลัยเนี่ยเราก็จะมีการนำเทคนิคที่ทันสมัยมากขึ้นไฮเทคมากขึ้น แล้วก็มีความสามารถในการตรวจที่ดีขึ้นมาใช้ คือในส่วนของการใช้ คิว พี ซี อาร์ หรือว่า Real Time พี ซี อาร์ ถามว่ามันดีกว่ายังไงคือตัว Real Time เนี่ยครับมันจะใช้วิธีการอ่านค่าโดยการใช้เครื่องในตัวอ่านไม่ใช่ตาคนมองละ ซึ่งสีที่เราติดลงไปกับกระบวนการเนี่ยก็คือเป็นพวกกลุ่มสีฟลูออเรสซีน แล้วก็ดูว่ามีการเรืองแสงของสารสีขึ้นมาในใน product สุดท้ายไหมเนี่ยครับซึ่งทุกทุกกระบวนการเครื่องจะเป็นคนอ่านให้เรา เพื่อลดข้อ error ที่เกิดจากการที่แถบมันจางมากๆ เนื่องจากว่าเชื้อจำนวนมันน้อยเนี่ยตาคนก็จะมองพลาดว่าผลเป็นลบเพราะนั้นจริงๆมันเป็นผลบวกแบบจำนวนเชื้อไม่เยอะมาก เครื่อง คิว พี ซี อาร์ ก็จะมาช่วยกลบข้อด้อยตรงนี้ โดยส่วนมากเฉลี่ยคืออยู่ที่มัน เจ็ด วันครับทำการตรวจตัวอย่างทุกๆวันจันทร์ คือสกัดตัวอย่างในวันจันทร์ แล้วก็ทำการตรวจผลจะออกอยู่ประมาณวันพุธ ถ้าเกิดมาช่วงวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยแป๊บเดียวผมก็จะออกแล้ว เพราะว่ามันใกล้รอบของของการรันตัวอย่าง แต่ว่าถ้าเกิดมาแบบวันอังคารหรือวันพุธก็จะใช้เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งกว่าผลจะออก ผลที่ออกมาเนี่ยมันถูกรบกวนได้จากหลาย ๆ อย่างมาก ๆ ที่แลบของเราเนี่ยครับใช้ในส่วนของ Real Time พี ซี อาร์ เนาะในการตรวจ ซึ่งอย่างที่บอกว่าข้อดีมันคือมันมีความไวค่อนข้างสูงแลบ พี ซี อาร์ ทั่วไปอาจจะตรวจไม่เจอเนื่องจากว่าการที่พวกนี้ครับที่เชื้อมันไม่ได้เยอะมากแลบธรรมดาที่ใช้ พี ซี อาร์ ในการตรวจก็อาจจะอ่านไม่เจอ แต่ว่าพอมาใช้วิธีการตรวจแบบ คิว พี ซี อาร์ คือ Real Time พี ซี อาร์ ก็อาจจะไม่ผลเป็นบวกขึ้นมาได้ ข้อดีของการใช้ Real Time คือเราสามารถบอกจำนวนคร่าวๆได้ว่าปริมาณไวรัสที่เราตรวจในตัวอย่างเนี่ยมันมีเท่าไหร่มันเยอะหรือมันน้อย ข้อดีของตัว คิว พี ซี อาร์ เองเนี่ยบางทีก็เป็นข้อด้อยในตัวมันเองครับ เนื่องจากว่าด้วยความไวที่มันไวมากๆ ในบางกรณีที่มันเกิดมีการปนเปื้อนของตัวอย่างมาจากนกตัวอื่นก็ตามที่อยู่เคยอยู่ด้วยกันเคยสัมผัสกันเขาเป็นแต่เราไม่ได้เป็นเชื้อมันปลิวไปปลิวมาเนื่องจากมันออกมาจากละอองขนเนาะไอการติดมาจำนวนน้อยๆเนี่ยไอเครื่อง คิว พี ซี อาร์ มันก็ตรวจเจอครับเนื่องจากว่าด้วยความไวที่สูงของมันเอง หลายๆบ้านอาจจะเคยเห็นว่าทางแลบเนี่ย report ผลไปเป็น gray zone หรือว่าแนะนำให้ทางเจ้าของนำมาตรวจใหม่หรือว่าเนี่ยเพื่อลดข้อผิดพลาดตรงนี้เนื่องจากว่าเรากลัวว่ามันจะเกิดกรณีที่มันเป็นผลบวกลวงขึ้นเงี้ยครับโรคมันมีพฤติกรรมของมันเนาะมันมีระยะฟักตัวของมันเงี้ยครับตัวโรคจะงอยปากขนเองเนี่ยระยะฟักตัวมันค่อนข้างที่จะไม่แน่นอนเอามากๆมีตั้งแต่ระยะสั้นสุดคือสองสัปดาห์ไปจนถึงยาวสุดคือช่วงหกเดือนขึ้นไปด้วยซ้ำถ้าตรวจในช่วงที่ยังไม่เหลือระยะฟักตัวของโรคแน่นอนละก็จะตรวจไม่เจอเชื้อแล้วพอไปตรวจให้หลังก็อาจจะให้ผลเป็นบวกได้อันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่ง ส่วนใหญ่เราจะคัดกันอยู่ที่ประมาณสามเดือนครับเพื่อเป็นระยะกลางในการครอบคลุมของระยะฟักตัวของโรคเราตรวจนกวันนี้ผลเป็นลบแนะนำว่าอีกสักสามเดือนตรวจใหม่อีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการยืนยันว่าน่าจะไม่เป็นจริงๆเนื่องจากเรารอให้มันเลยระยะฟักตัวของโรคครับ ปัจจัยที่สามารถมีผลรบกวนการตรวจได้เนี่ยมันเยอะมากก่อนที่เราจะฟันธงว่าอะไรถูกอะไรผิดเนี่ยเราควรจะไปไล่ไทม์ไลน์ดีๆก่อนว่านกตัวนั้นเนี่ยผ่านอะไรมาบ้างแล้วก็อยู่ในช่วงไหน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักษาก็ตามการเก็บตัวอย่างก็ตามครับผมรวมถึงวิธีการที่แลบใช้ในการตรวจถ้าเป็นตัวอย่างของนกที่ตรวจแล้วเป็นบวกแล้วไปตรวจที่อื่นแล้วเป็นลบ อย่างที่บอกว่าจริงๆสาเหตุมันมีได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้อจำกัดทางการตรวจก็ตามที่นกอาจจะอยู่ในระยะของระยะ carrier state หรือว่าเป็นระยะแฝงเฉยๆที่ไม่ได้มีอาการป่วยแม้ว่ามันจะเป็นโรคไวรัสก็ตามเนี่ยครับไม่ใช่นกทุกตัวที่มีการติดไวรัสแล้วมันจะมีการโชว์อาการออกมานกบางตัวสามารถเป็นพาหะได้โดยที่ตัวเองไม่ไม่ป่วยเลยก็ตามมีหลายๆ paper ยืนยันตรงกันว่านกธรรมชาติทั่วไปที่ไม่ได้มีอาการป่วยอะไรเมื่อจับมาตรวจก็เจอว่านกมีเชื้อแฝงอยู่โดยที่นกไม่ได้มีอาการแสดงของโรคขนเลยอาจจะเป็นไปได้ว่านกยังไม่ได้มีการเพิ่มจำนวนเชื้อไวรัสจนเยอะมากมายทำให้เราแลบที่ใช้ พี ซี อาร์ ธรรมดาอาจจะตรวจไม่เจอแต่พอมาใช้ คิว พี ซี อาร์ ตรวจเจอไล่ทำลายดูว่านกตัวนั้นได้รับการรักษามาแล้วเคยได้รับการกินยาหรือว่าอะไรมาแล้วเงี้ยครับอาจจะเป็นไปได้ว่าที่ผลตอนแรกมันบวกอาจจะบวกจริงๆก็ได้หรือว่าแล้วพอมันผ่านการรักษาไปปุ๊บการตรวจใหม่ทำให้ผลกลายเป็นลบถึงจะบอกว่าจริงๆต้องต้องไปนั่งไล่ดูไทม์ไลน์ของนกดีๆว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้างแล้วเราควรที่จะเอาข้อมูลพวกนี้มามาประกอบกันเพื่อตัดสินว่าเขาจะเป็นหรือเขาจะไม่เป็นจริงๆผลแลบมันเป็นแค่เครื่องมืออย่างหนึ่งในการที่เราใช้เพื่อช่วยในการวินิจฉัยแล้วก็ใช้เพื่อจัดการสุขภาพเขาเพื่อไม่ให้โรคมันเกิดขึ้นนกมีเชื้อไวรัสอยู่แต่ว่ายังไม่ได้มีอาการแสดงอะไรการรักษาตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยมันดีกว่าเราการรอให้นกมีอาการแสดงแล้วเราค่อยรักษาอยู่แล้วผลตรวจออกมาแล้วคุณหมอบอกว่าโอ้ปริมาณเชื้อที่เจอมันดูน้อยมากเลยครับมันนิดเดียวเองไม่เกิน สามสิบสี่สิบ ก๊อปปี้แค่นี้เองคือมีจำนวนเชื้อแค่ในหลักสิบแค่เนี้ยอันเนี้ยเราอาจจะต้องไปลองดูว่าผลบวกเนี้ยบวกจริงๆจากลูกเราเป็นจริงหรือว่าบวกจากการที่ลูกเราไปเคยเจอไปเจอคนอื่นหรือเปล่าเราเคยไปจับนกคนอื่นแล้วก็มาจับลูกเราหรือเปล่าเป็นการปนเปื้อนไหมหรือว่าอะไรยังไงไหมถ้าเราอยาก confirm ว่ามันจริงไม่จริงเนี่ยครับเราสามารถทำได้เลยครับโดยการที่เราอาจจะเอาลูกเราไปเลี้ยงก่อนยังไม่ต้องกินยาก็ได้พ่นยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดมือสักสองอาทิตย์หนึ่งเดือนมีการ recheck ซ้ำอีกหนึ่งครั้งเพื่อดูว่าหลังจากที่เราเคลียร์ปัจจัยกวนอย่างพวกการปนเปื้อนไปแล้วเนี่ยการตรวจซ้ำใหม่ยังให้ผลบวกไหมหรือว่าให้ผลเป็นลบแล้วเพื่อยืนยันว่าผลที่ออกมาเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่แล้วสรุปสุดท้ายแล้วลูกเราเป็นหรือไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ การสอบเทียบเครื่องแล้วกันครับเพื่อดูว่าตัวเครื่องยังสามารถทำงานได้ตรงตามประสิทธิภาพ แล้วก็มีความแม่นยำในการตรวจอยู่ไหม รวมถึงมีการใส่ตัวอย่างบางตัวที่เป็นเป็นน้ำเปล่า แล้วก็ทำการตรวจควบคู่กันไป เพื่อดูว่าถ้าเกิดเอาเราเอาน้ำเปล่าไปตรวจเนี่ยผลจะออกมาเป็นยังไง โอเค ในตัวใส่น้ำเปล่าผลเป็นลบนะ เพื่อยืนยันว่ามันไม่ได้มีเรื่องของการปนเปื้อนเกิดขึ้นในแลบจริง ๆ ถ้าเกิดตัวอย่างไหนที่เราทำการรันตัวอย่างแล้วมันมีปัญหาเกิดขึ้น คือมีอันใดอันหนึงฟ้องว่ามันมีความผิดปกติเกิดขึ้นแล้ว เราก็จะทำการตรวจใหม่หรือว่าเก็บตัวอย่างใหม่ อยากให้ทุกผลการตรวจมันออกมาแม่นยำแล้วก็ตรงตามความเป็นจริงเนาะเราก็จะมีการแบบขอเก็บตัวอย่างใหม่เพื่อทำการตรวจซ้ำครับ ด้วยความที่พฤติกรรมของโรคมันไม่เหมือนกันเนาะสาเหตุของของการ error เนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไป ผมยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น ที่หนึ่งใช้ในการเก็บขนในการตรวจโรค PDD อย่างเงี้ยอีกที่หนึ่งใช้การเก็บอุจจาระในการตรวจ อันเนี้ยผมบอกเลยว่ามีโอกาสมากๆที่ผลจะไม่ตรงกัน เนื่องจากว่า process ของการเก็บตัวอย่างมีผลต่อการตรวจครับ จริงๆแล้วเวลามันอยู่ในรากขนเนี่ยมันมีปัจจัยอื่นน้อยมากที่จะมาทำลายเรื่องของตัวเชื้อทำให้เชื้อมีความทนพอสมควรแหละ แล้วก็ไม่ค่อยสูญสลายไปง่ายๆ ยิ่งเป็นส่วนของอุจจาระเนี่ยก็ยังยิ่งมีพวกสารต่างๆ มากมายเลยที่เป็นอาหารกากอาหารที่ออกมากับอุจจาระเอนไซม์ต่างๆ ที่หลุดมาจากลำไส้ก็ตาม ซึ่งพวกนี้มีมีผลต่อการคงอยู่แล้วก็ความเสถียรของตัวไวรัสเองเนี่ยครับทำให้การเก็บตัวไวรัสจากการเก็บตัวอย่างโดยใช้อุจจาระเนี่ยก็จะมีโอกาสผล error เป็นลบได้ ถ้าเกิดมีการเก็บรักษาตัวอย่างที่ไม่ดีพอ